ฮะสมองเละเลยฮะสมองเละเลยเหมือนกันจริงเหรอเออรถรถรถแบตเยียบนะไม่ไขมันก็สมองมันคือแบบลากไปเลยใช่เหรอพี่ก็มองอยู่แต่พี่มองไม่เห็นนละมันไม่ได้เลือดมันเปิดคลิปหน่อยเนี่ยเปิดคลิปหน่อยสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับก็อยู่กับช่อง HT Biker นะครับเดี๋ยวนี้จะไปทริปชนบุรีกันนะครับก็จะไปทําบุญให้สมาชิกกลุ่มที่เสียชีวิตไปนะครับก็คือน้องมิวแล้วก็เราจะไปเที่ยวด้วยนะครับวันนี้ก็จะไปทั้งหมด10คันนะครับเดี๋ยวรอสมาชิกมาครบแล้วเดี๋ยวเราจะเดินทางกันเลยโอเคนะทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินทางกันแล้วนะครับ ตอนนี้เวลา7จ็ดโมงเท่าไหร่1ะสิบสามนาทีนะครับเลทไปนิดนึงนะครับรอน้องบอลอยู่มาจากท่าพระตอนนี้ก็มาครนแล้วเดี๋ยวไปแวะรับน้องของที่บางปุยนะครับรออยู่ตรงนู้นตั้งแต่หกโมงเช้านี้เราจะไปทั้งหมดสิบสามคันนะครับรวมรถสวิตด้วยเป็นสิบสี่ สวัสดีครับเติมน้ำมันอยู่นะฮะเดี๋ยวรอ,อน้องบอลสักครู่พี่เชนนะฮะวันนี้พี่เชนมาด้วยของภคศูนเอะฮะอ่าแล้วก็น็อตเออา์ er. นนี่ไนนี่มาจากสุพรรณนะครของจริองอ่ะันนี้มาออกมาตั้งแต่ตีสามนะครับมาจากสุพรรณมาสมุทรปราการแล้วก็จะไปี่เราชนุรีต่อ ใจมันได้นะใจมันได้แล้วก็น้องแท่ง500นะครับแท่ง500บาท500 แยงตาทุกคน Let's go Let's go หนึ่งปีเราจะทำบุญทริปหนึ่งนะครับไปทำบุญให้สมาชิกลุมน,นะครับใครว่างก็ไปใครไม่ว่างก็ไม่เป็นไรนะครับเราไม่ได้ททบังคับส่วนใหญ่แล้วันวันเดทก็จะไม่ค่อยมีหาอะไรนะครับถ้าเป็นสองันหนึ่งคืนทั้งคืนก็จะนิดนึง Brandon down, I feel like no one takes accountability They want the credibility convincingly unwilling to put in the fucking hours it takes to get some power Ooh, that, sour. That. Take a cold shower Scream until you're louder Work until you're prouder and talk all the doubters อย่าแซงนะครบยังไอบอลมายัางนะ <c oughs> อะ <c oughs> มาแล้วมาแล้วอย่าแซงนะ <c oughs> เดี๋ยวแวดแล้วไปอ๋องก่อน <c oughs> เดี๋ยวแวดเัาไปอ๋องก่อน <c oughs> <c oughs> Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up, just lay. to see me. Did what I had to do just to be me. And what was left over, I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Yup they thought, the cool. I like no, they want the credibility convincingly. i to put in the fucking hours. It takes to get some power. Don't be fucking sour. Take a cold shower. until you're louder. Work until you're prouder. to learn. They're they to I swear to God, they don't let me down. I'm pissed off at these fucking clowns. อยากได้หมวกใหม่จังเลยอะทุกคนอยากได้แบบหมวกันน้องที่แบบมันเก็บเสียงดีกว่านี้เพราะว่าจัดวันนิ่งก็จริงนะฮะนิ่งน้ำหนักเบาแต่ว่าเสียงลมมันเข้าค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้คือข้อเสียมันก็เป็นระบบแอโรไดนามิกหรืออะไรของเขาเนื่อที่เขาเรียกนะแต่ว่ามันอาจจะไม่ค่อยเหมาะสําหรับคนถ่ายคลิปอย่างเรานะครับเพราะว่าเสียงลมมันเข้าเยอะเวลาเราขับขี่ก็จะทําให้รบักวนเวลา คนดูดู่ยได้ยินเสียงลมอื้ออึงมันก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะฮะแล้วเพื่อนๆมีหมวกรุ่นไหนที่มันแบบเสียงเงียบแล้วก็น้ำหนักไม่เยอะนะครับแนะนําได้นะครับคอมเมนต์แนะนําได้นะครับว่าหมวกรุ่นไหนใช้ใช้ดีแล้วก็เสียงไม่ดังเวลาขับขี่นะครับขี่เร็วๆเนี้ยลมไม่เข้าไปในหมวกเยอะจนเกินไป Ready? Oh. Hey, <laughs> ได้ตามขึ้นไปถ่ายเลยเมื่อกี้เขาเปิดกันออกไฟแดงไอแท่งตามเขาทันหร่าเนี่ยห้าร้อยอยู่หลังสุดเลย ีอย,อยู่ตรงทางข้ามไอสะพานข้ามตลาดตรงคลองด่านนะฮะทำไมเขาเบี่ยงกับฝต่าฝาไนลนะออุบัติเหตุหรือเปล่าวานะน่ะน่าจะมีอุบัติเหตุนะครับข้างหน้าโอ้โหรถติดถึงว่ารถติดยาวเลยเป็นอะไรเอย่ย ชิปบุญหรือเปล่าเนี่ยแล้วเกิดอุบัติเหตุกลางทางมีใครเป็นอะไรไ้มเนี่ย จริงเหรอเออ,อรถรถแบตเยียบนะไม่ไขมันก็มะโมงกคือแบบลากไปเลยใช่เหรอพี่<ม>ก็มองอยู่แต่พี่มองไม่เห็นนะ่ะมันไม่เลือนมันมีตะกเป็นคิวดูตอนแรกผมคิดว่าวปปเป็นน้ําที่ไหนได้เปิดมาเป็นแบบคราบเหมือนไม่ไม่ไมขมันก็ตะโมงอ่ะเยียบเยียบไหลไปเลยข้ามถนนหรอว่าหรือว่ามัน,มนชนมอไซค์รถไรนี่เห็นครับอยู่ใต้ท้องเลยเหรอใช่ใต้ท้องโอ้โหไม่พี่มองนึกว่ารถมันเสียบนสะพานเปล่าว่ามองไม่เห็นใครเลยนะ เห็นแต่รถบัสจอดใช่รถบัสนั่นแหละแสดงว่าเหยียบหัวเลยเหรอรบัสเหยียบไม่เหยียบหัวก็เหยียบไขมันนะ่ะไขมันไม่ไขมันก็สมองเองเหลืองเต็มถนนเลยห้าร้อยห้าร้อยเอ็แท่งฉีดตามคนนำเลยนะอยู่ข้างหน้าสุดเลยนะหน้าสุดเลย,ยไม่ไม่ต้องห่วงข้างหลังเองห่วงคนข้างหน้าตามคนนำไปก่อนอยู่แถวหน้าเลย <c oughs> ต้องให้ห้าร้อยขึ้นหน้านะครับเผื่อ เราปูดปารกันเราจะได้ตามนั้นเมื่อกี้รถบัสเหยียบคนเหรอวะเรามองไม่เห็นคนเลยอะทุกคนมองเห็นแต่นึกว่าอ่าอุบัติเหตุแหละรู้อย่แต่ว่ามองไม่เห็นว่าชนอะไรเง <laughs> ี้ยในบอกอยู่ใต้ท้องรถไปเลยไปเลยไปเลยครับ i สารธรรมชาติและสัตว์ป่าเขาเขียวไม่ใช่สวนสัตว์ใช่ปะ

ชันเอาเรื่องอยู่เนี่ยทางก็ชันเอาเรื่องแต่ก็ไปได้ไม่ใช่ปัญหา นะครับสำนักสงฆ์เขาพระครูนะครับศีราชา พี่น้องมาอันนี้จะเป็นร่วมสร้างเร่องมันร่วมกันทำบุญนะครับกองบุญให้นางมิวแล้วก็เดี๋ยวเราจะถวายสังฆทานด้วยนะครับถวายสังฆทานหรือว่าเราจะไม่เป็นธรรมะทางก็ได้พวกพี่ก็ถังใส่ถวายอย่าโดนแดดก็ได้ก็ได้บุญเหมือนกันก็พุทธิเตระนายวรนสร้างวัดนะครับปีเตมใช่ไหมวัดน้องมิวนะครับน้องมิวเดี๋ยวเราร่วมทำบุญด้วยกันกองบุญนะครับนะครับเพราะว่ากองบุญสร้างวัดนี้ถือว่าเป็นอานิสงส์สูง วัดยังต้องสร้างยังต้องซ่อมแซมอีกหล่ครับของของของไอ้แท่งแท่งไอ้แท่งอะ่อแซมรานปฏิบัติธรรมสร้างวิหารแท่งปากาแท่งใจแล้วก็สร้างประตูวัดนะครับส่างกันานสร้าทวัเออแยกแยกเอกฐานกับสฆทานเราสร้างวัดไว้ในพระพุทธศาสนาถ้าเราไปมาร่วมสร้างร่วมซ่อมแซมบูรณาวัดกัน วัดก็จะเสื่อมโทรมเนาะแล้วก็กลายเป็นวัดร้างในที่สุดนะครับที่เราเห็นหลายวัดเนาะเวลาเราไปที่ไหนแล้วแต่เราเห็นที่ทำไมวัดเขาไม่มีการซ่อมแซมเลยก็เพราะว่าขาดปัดจ<อ>ัยมาบูรณะสมัยวก,วก็อาจจะมีจุดขายเนาะ สร้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์นั้นองค์นี้ก็ดีแต่พอวันอรนีมคนเขาเข้าไปขอทำงานเขาก็หมดศรัทธาเราจะทำปีละครั้งนะครับสำหรับทรรมน์ให้สมาชิกกองบุญสร้าีวัดหรือว่าให้มารวมสร้างวัดกันเพื่อในการทำบุญสร้างวัดนะครับกองบุญสร้างวัดกองบุญละหนึ่งร้อยบาทถือว่าเป็นเจ้าภาพร่วมกันนะครับเป็นเจ้าภาพสร้างวัดพยาามสร้างวัดนไะครับจะไปถวายสังฆทานพระไตร